เทศบาลตำบลเขาพระงาม ขอเชิญร่วมสร้างมหาบุญใหญ่ในวันออกพรรษา เขาพระงามเทโวโรหณะ นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน รับมหาบุญใหญ่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว สัมผัสการแต่งกายผ้าไทย ต้อนรับขบวนสวรรค์ที่นำโดยนางฟ้าเอกที่งดงาม ตามด้วยขบวนเครื่องสูง เหล่าจตุรเทพและนางฟ้า สวดมนต์บูชาเทวดาเสริมสิริมงคล ที่เสด็จลงมาจากสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ร่วมตักบาตรข้าวต้มลูกโยน บนพื้นที่ยาวกว่า 500 เมตร วันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2565 ณ วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร หรือวัดเขาพระงาม เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ออกพรรษานี้ นมัสการหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อพระงาม อายุกว่า 110 ปี น้อมรับพรแห่งพระสัมมา ผลบุญพาชีวาอภิมหามงคล